One shot kill นี่ทุกคนมาดูกัน one shot kill one shot kill one shot kill นี่ สวัสดีครับผมJOETHz ครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Block Heart ครับ หรือว่าไอ้หนุ่มออฟฟิศหัวกล่องนะครับ เพราะว่ามันน่าจะใส่ชุดออฟฟิศนะครับทุกคนนะ เล่นบนมือถือนะ แล้วก็ตัวเกมนี้เฟี้ยวเหมือนกันนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการ one shot kill นะครับทุกคนนะ ก็คือฆ่าซอมบี้ในช็อตเดียวนะ โดยการใช้ค้อนธานอสนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ทุกอันนะมันก็คือการเพิ่ม skill นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวแนะนำกันนะอ่ะแล้วก็ตัวเกมครับ มันจะขาย skin นะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวอื่นได้ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ตามฉากต่างๆนะครับ แล้วก็การเปิดกล่องเนาะนี่เขาก็จะขายทรงนี้ครับสำหรับเกมนี้ครับ นี่ไง และสำหรับใครที่เติม 200 ครับ ได้บูมแมลงไปเลยนะครับ ผมไม่มีตังค์เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ตัวเกมครับตรงนี้เป็น จุดหัวใจหลักของเกมเนาะก็คือด่านหลักครับ มันก็จะมี quest ให้ทำนะนี่ไง อันนี้ก็คือไอ้หนุ่มนักช่างนะครับ ที่เราไปช่วยมันมาครับ มันก็จะบอกนะว่าไปหาเทปให้หน่อยในฉากนั้นฉากนั้นอะไรอย่างงี้ครับ เราก็ไปหาแล้วก็มารับรางวัลกับมันเนาะ แล้วก็ตัวเกมนี้ครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยน skin เลยก็ได้นะครับ ทุกคนนี่ไงเห็นปะ นี่ แต่ว่าก็ต้องเสียตังค์นะอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็บอกนะว่าตัวนี้ได้มาจากไหนด้วยครับ มีทั้งอีเวนต์แล้วก็ login รายวันนะครับ นี่ไง 7 วันได้เจ๊คนนี้ไปแล้วว่ะทุกคนโอ้ยสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งเล่นวันแรกก็เลยยังไม่ปลดล็อกเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเพิ่มไอ้นั่นทุกคน เปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นกาชา เป็นเกียร์นะครับทุกคนนะอ่ะก็คือใส่ชุดใส่อะไรต่างๆ ก็เพิ่ม buff ในตัวละครของเราเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องโชว์เลยแล้วกันนะครับเผื่อได้ของเด็ดนะ นี่ได้เกิดมาทุกคนอ่ะใส่หน่อยแล้วกันนะ เพื่อเพิ่มพลังให้เราโหดขึ้นด้วยครับเอาหมดแล้วเหรอเฮ้ย เลเวล1อ่ะใส่นั่นแล้วกัน อุปกรณ์นี่ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะ ว่าตัวไหนโหดกว่ากันนะครับทุกคนเฮ้ยนี่ไงมีอันอื่นมาว่ะ มีรองเท้าอ่ะบวก 25% นี่เราก็ต้องดูด้วยครับอันนี้บวกเท่าไหร่เนี่ยบวก 5% เองว่ะทุกคนแสดงว่าตัวนี้โหดกว่า อันนี้บวก 41 นะครับ อ๋อบวก 41 นี่บวกเท่าไหร่ อันนี้เพิ่มการตีแรงขึ้นเหรอแล้วก็มีอื่นๆมากมายนะและต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการ one shot kill ก็ทุกคนนะก็คือตรงนี้นี่ วิ่งมาตรงนี้ครับทุกคนสังเกตดูนะมันจะมีเลเวลของอาวุธของเรานะแล้วก็พวกชุดต่างๆนะถ้าเรายิ่งอัพเยอะมันก็จะยิ่งโหดขึ้นนั่นเองครับทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ผมก็เพิ่ม ขวานธานอสนี่เป็นเวล เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยเวล18แล้วนะครับตันที่20นะแล้วก็ damage 498ครับทุกคนตอนเนี้ยนะแล้วก็ถ้าใครอยากเพิ่มให้เลือดมันอมตะนะครับหรือว่ามัน ตียากขึ้นนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับนี่ตอนนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่เนี่ย 4/20 ครับง่ายๆนะเพิ่มเลเวลตรงนี้แหละนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลองทดสอบดูนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้น็อตฟรีครับทุกคนนะมาตรงนี้เลยนี่มาดู ad กับไอ้หมอนี่ครับทุกคนนะหรือว่าถ้าเป็นสายเติมเขาก็กดเอาเลยนะครับทีละ60เลยทีเดียวเชียวครับแต่ว่าเรามันเป็นสายฟรีครับนี่แล้วก็จะมีหมุนของฟรีรายวันด้วยครับแต่ว่าถ้าใครอยากเปิดดูเลยก็ต้องหมุนต้องกดตัวนี้นะ ต้องดู ad อะไรเงี้ย แต่เราจะไปบวกเลยครับเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูครับว่าจะ one shot kill จริงหรือเปล่าครับเวล18เนี่ยแต่ว่าตันที่ เวล20เนาะแสดงว่าผมเหลืออีก2เวลเองนะครับเนี่ยนี่อันนี้ก็จะมานั่งชิลกันก่อนครับที่แคมป์ไฟครับ bonfire อะไรเงี้ยอ่ะ แล้วก็ตัวเกมนี้ครับ เราสามารถที่จะนั่งแคมป์เมื่อกี้นะครับตรงนี้นะถ้าเลือดเราตกนะเราก็จะเพิ่ม เลือดเราได้ครับในแต่ละฉากเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเล่นกันก่อนแล้วกันนะถ้าใคร อยากเล่นดูก็ลองดูนะครับนี่เกมง่ายๆนะครับนี่มีไอ้หนุ่มคนนี้ตามด้วยตามทำไมไม่รู้นี่ one shot kill นี่ทุกคน มาดูกัน one shot kill one shot kill one shot kill นี่ นี่เห็นป่ะเล่นง่ายเลยป่ะนี่ โหดจัดอ้าวตีไม่โดน ฮึบโอ้เรียบร้อยนี่ในฉากนะมันก็จะมีกล่องนะและในกล่องมันก็จะมี ไอ้แร่ธาตุยูเรเนียมสีเขียวๆให้เรานะครับเกมนี้จะมีค่า2ค่าเท่านั้นนะครับมีค่ายูเรเนียมมาไปอัพ stat นะก็คือตรงนี้หลังจากจบด่านนะครับแล้วก็จะมี ไอ้น็อตนะเอาไปอัพ skill นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นี่ ถ้าเราตีถังตรงนี้ครับนี่มันก็จะระเบิดครับถ้าซอมบี้อยู่ใกล้นั่นเองครับนี่แล้วก็ก่อนจะไปด่านต่อไปครับเราสามารถเลือกได้จะเอาน็อตหรือว่าจะเอาไอ้ถัง energy เนาะให้ไม่ใช่ดิถังยูเรเนียม ไปต่อทุกคนนี่ ฮึบเขาให้ นี่อ่ะ ไปดูครับทุกคน เอ้า <laughs> ซอมบี้มันอยู่ข้างล่างครับผมมองไม่เจอมันแล้วก็เกมนี้นะถ้ามี เขาเรียกว่ามันจะตีเราแล้วก็กดหลบโดยการกดตรงนี้นะนี่กดหลบตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนอาวุธได้ด้วยตรงการกดนี่เห็นไหมมีอาวุธ มันก็จะเปลี่ยนอาวุธได้โดยการ ที่เรากดใส่ตั้งแต่เริ่มตรงเกียร์ทุกคนตรงนั้นแหละนะ นี่ไง ถ้าอาวุธไม่โหดนะครับมันก็จะตีหลายทีใช่ป่ะถ้าเราไม่อัพ stat นะแต่ว่าถ้าเราอัพมาแล้วก็ทีเดียวนะครับนี่ ฮึบเห็นป่ะโอ้โหดโหด เล่นแบบโอ้อย่างกับเปิดโปรครับจังหวะนี้แต่ไม่ได้เปิดนี่ไม่เปิดโปรก็โหดได้ประมาณนั้น อ่ะ ไปต่อทุกคนเดี๋ยวเล่นให้จบในด่านนี้นะกันนะแนะนำแบบง่ายๆนะเกมนี้นะเพราะว่ามันเล่นง่ายอยู่แล้วนะ นี่โอเค เมื่อกี้โดนตุ๋ยไปทุกคนผมประมาทเกินไปนะครับ ไป นี่เอ้ย นี่บางตัวก็2ทีว่ะไอ้เต่าเมื่อกี้ ยังไงตีตรงนี้ โดนไอ้หมอนั่นเปล่าวะไม่โดนว่ะรอดเฉย นี่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะมันจะเป็นของ drop ครับเดี๋ยวจบด่านเราก็จะได้เองนะนี่อันนี้เห็นป่ะนี่ไงเห็นป่ะมันเด้งเข้าตัวเรา ไปครับ หลบหลีกเพิ่มนี่นะอะไรไม่รู้เก็บเอาหมดเลย ก็คือ skill ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนนะหลังจากจบด่านเนี่ยกด up ให้หมดเลยนะครับไม่ต้องให้เหลือนะ นี่อ่ะไปกันต่อ ดื้อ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  แต่ไอ้เต่านี่2ทีถึงจะตายไว้ทุกคนยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดเรา up เต็มแล้วนะเนี่ย ยังไม่เต็มเนาะใช่ไหมเฮ้ยปุ๊บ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 ปั๊บนี่ เดี๋ยวเราจะฆ่าบอสให้ได้ในด่าน2นะมาดูกันว่าผมจะฆ่ามันได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ ก็คือในแต่ละด่านนะในแต่ละด่านในแต่ละเวทีเนาะมันก็จะมี บอสอยู่นั่นเองครับและบอสก็โหดเอาเรื่องนะทุกคนนะ นี่ว่าโหดปะล่ะ one shot kill one shot kill นี่ไปเลยครับทุกคน นี่ ยังไม่หมดเหรอ มีอะไรอีกบ้าง รักษาหลังกัดจากการโจมตีนี่ไงอาจจะเจอบอสแล้วมั้งเนี่ย ไปดูกัน โอ้ และในแต่ละด่านครับหลังจากที่เราจะไปเจอบอสครับนี่ไอ้หมอนี่มันก็จะมาหาเรานะครับสมมติว่าเอาเลือดอันแรกนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดให้เรานะ นี่ ถ้าเราจะเพิ่มก็ต้องดู ad อะไรเงี้ยเห็นปะ <laughs> แต่ว่ามันเกมฟรีนะครับทุกคนเขาต้องใช้วิธีนี้นะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะเนาะนี่ไงถ้าอยากได้น็อตเพิ่มก็ดูตรงนี้ครับประมาณนั้น แต่เรามันโหดครับไปบวกเลยละกัน โอ้โหไม่มีให้อัพเลยเว้ย เขาต้องใช้ ad ในการ หารายได้ของ ทาง เกมเขาเนาะเพราะว่ามันเกมฟรีนะครับประมาณนั้นสำหรับสายฟรีเนาะ ถ้าสายเติมถ้าซื้อ skin หนึ่งก็200นะครับก็ถือว่าเขาได้เยอะเหมือนกันนะนี่ บอสโคตรโหดนะทุกคนบอกเลย นี่ ตีทีเดียวเกือบตายครับทุกคนนะก็คือตี2ทีตายเลยเกมนี้โคตรโหด นี่บอสโหดนะแต่ว่าเราก็โหดวะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะโหดไหมนี่มันมีไอ้พลังโซนี่ด้วยนะครับนี่พลังโซ นี่มีเพื่อนมาช่วยด้วยนี่ป่ะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะมีเพื่อนมาตีช่วยด้วยนะครับแล้วไอ้เพื่อนของเราไม่โดน damage ด้วยนะ เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเย้ยเกือบตายกู เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนในที่สุดเราก็จัดการมันได้บอสตัวเนี้ย อย่าบอกนะว่าไม่ตาย นั่นไงกูว่านะเชียว <laughs> บอสไม่ตายทุกคนมันหนีไปได้ นี่ได้กล่องมาวะเฮ้ยทุกคนนี่ได้เทปมาด้วยครับ อ่ะ กลับฐานดีกว่ากลับฐานก่อนไปเปิดกล่องแล้วก็ไป เอา quest ให้ไอ้หมอนี่ครับไอ้ช่างเนี่ยมาดูซิว่าจะได้อะไรกับมัน ฉันนำเทปให้กับแกแล้วนะ นี่โอ้เอามาตีของเหรอกับมันเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อฉันต้องหาค้อนในตอนที่5เหรอ <laughs> แสดงว่ามึงจะบอกกูแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะแล้วก็เปิดกล่องนะทุกคนนะเปิดกล่องตรงไหนวะเนี่ยผมลืมแล้วอ๋อตรงนี้นี่ไงนี่กดไปที่บริโภคได้ทุกคนนี่ไงตรงนี้อ่ะ ของ epic เลยนะประเด็นมาดูซิว่าเราจะได้ของ epic อะไร <laughs> กูนี่แทบอ้วกอะไรวะเนี่ยเข็มขัดมาร์คไรเดอร์หรือเปล่าวะเฮ้ย แต่มันก็โหดอยู่นะ อ้าวกูไป up skill เฉยกดผิดเฮ้ยนี่ไงเราได้ของมาเพียบแล้วตอนเนี้ย นี่มีของเติมด้วยครับทุกคนนะของเติมนี่เยอะจัดมี VIP มี Battle Pass อะไรต่างๆด้วยนะ เฮ้ยแต่ผมว่านะ ไอตัวบูมแมลงนี่ค่อนข้างเกรียนเหมือนกันมาเป็นบูมแมลง legend เลยนะบูมแมลงนี่ก็คือถ้าเราใช้บูมแมลงไปใช่ไหมแล้วก็จะอยู่ด้านไกลหรือว่าอยู่วงไกลใช่ไหมทุกคนนะเราก็จะไม่โดน damage แล้วก็โยนแต่ไอ้บูมแมลงนี่ตลอดเลยว่ะเอ้ย ว่ะแต่ก็200เลยนะทุกคนนะก็ลองพิจารณาดูนะว่าไหม <laughs> ว่ะ เลือกอาวุธที่คุณต้องการเลยนะประเด็นนะ ใช่ป่าวะอ๋อ เลือกได้เลยว่ะอยากได้ตัวไหนเป็น epic นะนี่ไงได้ epic ไปเลยว่ะ อ๋อถ้าอยากได้ตัวไหนเลือกได้เลยแต่ว่าซื้อเอาเลยราคา200ครับเพราะว่า ไอ้บูมแมลงน่าจะโหดสุดนะดูทรงนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ใกล้ศัตรูอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะ <laughs> เกมแม่งเกรียนจัดอ่ะไม่เป็นไรครับทุกคนอ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นครับโหลดมาเล่นดูได้ครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ Android iPhone เล่นได้หมดเลยนะครับสวัสดีครับผมอยากเล่นมาเลยนะครับ